การวางทักษะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ บริวารดาวอาทิตย์ ครุฑนาม อและสระต่างๆ อายุดาวจันทร์ พยัคฆ์นามกขคคง เดชดาวอังคาร ราชสีนาม จชชสชย สีดาวพุธ โสนนาม ดต ถททน มูลดาวเสาร์ นาคนาม ดตถททน อุสาหะดาวพฤหัสบดี มุสิกนาม บปพอ ฟพฟพม มนตรีดาวราหู คชนาม ยรลว การกินีดาวศุกร์ อัชนาม สสส หลห การวางทักษะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ บริวารดาวจันทร์ พยัคฆ์นาม กขค คง อายุดาวอังคาร ราชสีนาม จชช สชย เดชดาวพุธ โสนนาม ดตถ ททน สีดาวเสาร์ นาคนาม ดตถ ททน มูลดาวพฤหัสบดี มุสิกนาม บปพอฝพฟพม อุสาหะดาวราหู คชนาม ยรลว มนตรีดาวศุกร์ อัชนาม สสส หลห การกินีดาวอาทิตย์ ครุฑนาม อและสระต่างๆ การวางทักษะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร บริวารดาวอังคาร ราชสีนาม จชช สชย อายุดาวพุธ โสนนาม ดตถ ททน เดชดาวเสาร์ นาคนาม ดตถ ททน สีดาวพฤหัสบดี มุสิกนาม บปพอฝพฟพม มูลดาวราหู คชนาม ยรลว อุสาหะดาวศุกร์ อัชนาม สสส หลห มนตรีดาวอาทิตย์ ครุฑนาม อและสระต่างๆ การกินีดาวจันทร์ พยัคฆ์นาม กขคคง การวางทักษะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน บริวารดาวพุธ โสนนาม ดตถ ททน อายุดาวเสาร์ นาคนาม ดตถ ททน เดชดาวพฤหัสบดี มุสิกนาม บปพอฝพฟพม สีดาวราหู คชนาม ยรลว มูลดาวศุกร์ อัชนาม สสส หลห อุสาหะดาวอาทิตย์ ครุฑนาม อและสระต่างๆ มนตรีดาวจันทร์ พยัคฆ์นาม กขคคง การกินีดาวอังคาร ราชสีนาม จชช ซชย การวางทักษะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน บริวารดาวราหู คชนาม ยรลว อายุดาวศุกร์ อัชนาม สสส หลห เดชดาวอาทิตย์ ครุฑนาม อและสระต่างๆ สีดาวจันทร์ พยัคฆ์นาม กขคคง มูลดาวอังคาร ราชสีนาม จชช ซชย อุสาหะดาวพุธ โสนนาม ดตถ ททน มนตรีดาวเสาร์ นาคนาม ดตถ ททน การกินีดาวพฤหัสบดี มุสิกนาม บปพอ ฝพฟพม การวางทักษะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี บริวารดาวพฤหัสบดี มุสิกนาม บปพอฝพฟพม อายุดาวราหู คชนาม ยรลว เดชดาวศุกร์ อัชนาม สสส หลห สีดาวอาทิตย์ ครุฑนาม อและสระต่างๆ มูลดาวจันทร์ พยัคฆ์นาม กขคคง อุสาหะดาวอังคาร ราชสีนาม จชชซชย มนตรีดาวพุธ โสนนาม ดตถททน การกินีดาวเสาร์ นาคนาม ดตถททน การวางทักษะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ บริวารดาวศุกร์ อัชนาม สสสหลห อายุดาวอาทิตย์ ครุฑนาม อและสระต่างๆ เดชดาวจันทร์ พยัคฆ์นาม กขคคง สีดาวอังคาร ราชสีนาม จชช ซชย มูลดาวพุธ โสนนาม ดตถ ททน อุสาหะดาวเสาร์ นาคนาม ดตถ ททน มนตรีดาวพฤหัสบดี มุสิกนาม บปผฝพฟพม การกินีดาวราหู คชนาม ยรลว การวางทักษะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ บริวารดาวเสาร์ นาคนาม ดตถ ททน อายุดาวพฤหัสบดี มุสิกนาม บปผฝพฟพม เดชดาวราหู คชนาม ยรลว สีดาวศุกร์ อัชนาม สสส หลห มูลดาวอาทิตย์ ครุฑนาม อและสระต่างๆ อุตสาหะดาวจันทร์ พยัคฆ์นาม กขคคง มนตรีดาวอังคาร ราชสีนาม จชช สชย การกินีดาวพุธ โสนนาม ดตถ ททน